Gamer Sky Hard ภูมิใจนำเสนอ
Gamer Sky Hard ภูมิใจนำเสนอ นี่เป็นเที่ยงวันธรรมดาของผม และนี่ก็คือภารกิจที่ผมได้รับมาคือการบินลาดตระเวน ทุกอย่างเป็นเรื่องปกติจนกระทั่งผมบินมาได้ถึงจุดหมาย แต่ว่าผมสังเกตเห็น เดี๋ยวนะ นั่นมัน เวลารอบๆตัวผมเหมือนหยุดลง เนื่องจากผมเห็นวัตถุที่บินด้วยความเร็วสูงมาก มันเลี้ยวตัดหน้าผมไป เดี๋ยวสิ นั่นมันอะไรกัน ผมนึกในใจและผมได้ยิงออกไป ผมดิ่งตามมันลงไป ผมบินเข้าไปใกล้ ความเร็วของผมมีไม่มากพอที่จะไล่มัน ผมลองมองดูดีๆ เดี๋ยวนะ นี่มันอะไรกัน นี่มันไม่ใช่เครื่องบินใบพัดนี่ เครื่องมันเร็วเกินไป ไม่ไหวแล้ว ลองยิงเพื่อหวังผลดูสิ ไม่ไหว เป้าหมายเคลื่อนที่เร็วมาก ไม่จริงในใจของผมกะไม่ให้เป็นอย่างนั้น
หน้า
นี่อาจจะเป็นวันสุดท้ายของผมที่ผมจะได้ออกบินแล้วก็ได้ ผมได้รีบไต่ระดับและเพิ่มความสูงเพื่อเข้าไปซ่อนในเมฆ สารอะดรีนาลีนกำลังสูบฉีดเข้าไปทั่วร่างกายของผม ผมตื่นเต้นอย่างมาก ผมได้กวาดสายตามองไปรอบๆ ทั้งปีกซ้าย ปีกขวา และทางด้านหางเครื่อง หรือแม้กระทั่งข้างหน้า ผมไม่เห็นอะไร โอเค ผมมาถึงจุดปลอดภัยแล้ว โอเค ตั้งสติได้แล้วสักที เอาละ ได้เวลาหันกลับไปสู้แล้ว ใจเย็นไว้ไอ้หนู ได้เวลาหันกลับไปสู้แล้ว เอาละ ได้เวลาเปิดฉาก มันเกิดขึ้นไวมาก ให้ตายเถอะ ฉันไม่ได้ฝันไปใช่ไหม ลูกไฟนั้น ฉันทำด้วยตัวฉันเอง <laughs> บ้าน่ะ ให้ตายเถอะ ไม่อยากจะเชื่อเลย ว่าเราจะรอดมาได้ ปาฏิหาริย์ชัดๆหลังจากเกิดเหตุการณ์ครั้งนั้น จึงทำให้ผมได้เรียนรู้ว่า คนเราทุกคน ไม่ว่าจะแตกต่าง หรืออ่อนแอมากแค่ไหน หากเราจะคิดจะสู้ ทุกสิ่งทุกอย่างสามารถเปลี่ยนแปลงได้ สุดท้ายนี้ผมก็อยากให้พวกท่านทุกคนพยายามด้วยตัวของตัวเอง ไม่พึ่งโปรแกรมช่วยเล่น หรือโปรแกรมโกงเกมต่างๆ และนี่คือบทเรียนสำหรับคนที่กำลังเจอความลำบากก็ขอให้สู้ต่อไป ถึงแม้มันจะไม่ง่ายนัก แต่ต้องมีสักวันที่เป็นวันของเรา และจะเป็นวันที่ดี
涙見せぬように笑顔でさよならをまた会うと約束をしたね。何のために己を立て魂だけが帰り来るの。闇に飛び交う蛍に連れられ君がいた気がする。生まれ変われた。